ถ่ายยัง โอเคก็ขอกราบสวัสดีชาวอาณาจักรเกมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ ช่องซอมบี้แมนนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้มาเล่นเกมซอมบี้นี้นะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการติดโซเชียลของแต่ละเพศนะคะ คำเตือนช่วงต้นคลิปนะ ใครที่ไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับ แบบคลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ LGBTQIA+ นะครับ ซึ่งใครไม่ชอบแนวแบบเนี้ยก็ ออกจากคลิปนี้ไปเลยนะครับ แต่กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำคลิปแต่ละคลิปมากๆก่อนจะหาคอนเทนต์มาทำได้นะครับ ซึ่งผมก็จะ พูดถึงเพศแรกก่อนเลยนะครับ เพศชาย ซึ่งเป็นเพศผมนะครับเพราะผมจะได้อธิบายง่ายๆ คือผมเป็นเพศชายใช่ไหมคือ ถ้าอธิบายเกี่ยวกับประสบการณ์ของผมนะ คือผมเนี่ยจะติดแบบ ผู้ชายส่วนใหญ่นะทุกคนประมาณแบบ 60%หรือประมาณสัก80%ก็แล้วกัน ชอบติดเกมมากกว่าการติดโซเชียลนะครับ ซึ่งปัจจัยหลักของคลิปนี้คือจะมีสองอย่างนั่นคือติดเกมติดโซเชียลนะครับ ซึ่ง ติดเกมกับติดโซเชียลเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยประมาณผู้ชายจะติดเกมมากกว่าผู้หญิงนะไม่ใช่ดิเออใช่ใช่ถูกแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายจะเล่นเกมมากกว่าเพราะว่า โซเชียลเนี่ยมันแค่มีแค่คลิปอะไรนู่นนี่ให้ดูนะครับ เกมมันจะหนุกกว่าคลิป สำหรับผู้ชายนะ ที่ให้ดูส่วนผู้หญิงเนี่ย ส่วนผมก็จะ อธิบายให้ละเอียดมากขึ้นนะ ผู้ชายคือแบบ คือผู้ชายเนี่ยแบบชอบอะไรที่มันแบบสนุกสนานเฮฮานู่นนี่นั่น สำหรับประสบการณ์ผมนะเพราะว่าตอนเด็กผมได้เล่นเกมตั้งแต่เด็กเลย ติดเกมทุกวันนี้เลยทำ แล้วผมก็เลยมาทำเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ซึ่งไม่ค่อยมีใครดูเลย แอบเสียใจนิดหน่อย แต่ผมก็ตั้งใจทำช่องมาโดยตลอด ถึงแม้จะไม่ค่อยลงคลิปก็ตามเถอะ ส่วนเราจะมาอธิบายเพศหญิงต่อนะเพศหญิงคือ เพศหญิงก็ติดโซเชียลกว่าเกมนะ ประมาณ 90%น่ะที่ติดโซเชียลส่วนอีก 10%คือติดเกม คือมันน้อยมากๆกันแบบ มันมีน้อยมากเลยผู้หญิงที่ติดเกมนะ น้อยจริงๆอะ ถ้าผมสังเกตนะแต่เพื่อนผมคนนึงชื่อว่ามิ้นนะนั่นแหละเขาติดเกมเหมือนผม ใช่เขาติดเกม ซึ่งเพื่อนผมที่ชื่อว่ามิ้นเนี่ยเขาติดเกมที่มีชื่อว่า ROV ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละ ผมก็ติดเหมือนกันนะ แต่เลิกเล่นไปแล้วไม่งั้นผมเอาเกม ROV มาถ่ายแทนเกมซอมบี้นี้แล้ว คือผู้หญิงติดโซเชียลเพราะว่า หาผู้เนาะ <laughs> จะเรียกง่ายหาผู้ก็ได้ มันเรื่องจริงนะทุกคน พูดง่ายๆคือเอาไว้หาผู้ จะส่วนใหญ่ 10% เนี่ย จะเล่นเกม Free Fire ผู้หญิงอะเพราะเอาไว้หาผู้ <laughs> ใช่แล้วมันเอาไว้หาผู้ ส่วนผมจะมาอธิบายเพศต่อไป คำเตือนอธิบายเพศนี้ คลิปนี้เกี่ยวกับ มีเนื้อหาเกี่ยวกับ LGBTQIA+ ผมเรียกแบบเนี้ยเรียกง่ายดี <laughs> IA+ ผมเคยได้ยินใน TikTok นะ โอเค ใครไม่อยากดูเกี่ยวกับแนวนี้ก็ ออกคลิปแต่อย่าลืมกดติดตาม ขออภัย อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามด้วยก่อนออกจากคลิปนี้ ถ้าใครไม่ชอบแนวแบบ LGBTQ เรียกง่ายๆโอเค ต่อมาเพศสาวประเภทสองหรือกระเทยนะ ผมเรียกง่ายๆว่ากระเทยก็แล้วกัน กระเทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ เท่าที่ผมสังเกตจากเพื่อนผมนะ มีเป็นเพื่อนกระเทยสองคน ซึ่ง เพื่อนกระเทยผมเนี่ยน่าติดโซเชียลมากกว่านะ โซเชียลประมาณแบบ ถ้าเปรียบเทียบผมจะเอาสองคนนี้ครับมาเปรียบเทียบกัน คือคนแรกชื่อว่าต้น คนที่สองชื่อว่าเต้ยนะฮะ ต้นเนี่ยจะแบบติดฟรีเกมมากกว่า ส่วนเต้ยเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าติดเกมเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้สนิทกับนาง คือจะเรียกว่าครึ่งๆกลางๆดีกว่า เพราะผมไม่ได้สนิทกับนางไง ผมก็เลยไม่ค่อยรู้นะ แต่ที่รู้คือถ้าใครที่รู้เกี่ยวกับสาวประเภทสองหรือว่ากระเทยเนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพศต่อมา เกย์ เกย์ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เลยอะมีประสบการณ์ที่โดนแกล้งบ่อย โอเค คือเกย์เนี่ย ผมว่าน่าจะติดเกมปกติเลยเพราะเกย์มันไม่ใช่กระเทยนะทุกคน เกย์คือชายรักชายนะ คือเป็นผู้ชายรักผู้ชายเพศเดียวกัน ไม่ใช่เป็นกระเทยเหมือนแบบกระเทยที่มันรักผู้ชายเหมือนกันแต่มันอยากเป็นผู้หญิงกระเทยเข้าใจง่ายๆนะครับ อย่าหาว่าผมอคตินะ โอเค ชายรักชายเนี่ยว่าน่าก็จะ ติดเกมเหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นผู้ชายไม่ได้เป็นกระเทยนะ ก็เพศต่อมา L เลสเบี้ยน เลสเบี้ยนเหรอ เลสเบี้ยนผมยังไม่รู้เลยว่ามันติดอะไร แต่ส่วนใหญ่น่าจะติดเกมสำหรับพวก ไม่แน่ใจติดโซเชียลอะไรของบ้าง ส่วนทอมนะฮะ ส่วนไอ้นี่ทอมก็เป็นผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชาย ก็เหมือนกับกระเทยที่เป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิง ก็ติดเกม สำหรับบางคนนะ เพราะว่าผมเคยเห็นเพื่อนผมติดเกมที่เป็นทอม หรือไม่ก็ไบเซ็กชวล ไบเซ็กชวลก็คือหญิงรักได้ทั้งชายรักได้ทั้งหญิงนะฮะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ ขอจบคลิปนี้ก็แล้วกัน ก็ขอกราบสวัสดีครับ